เฟรนคราฟ Official
皆さんこんにちはสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะผมอาซีเองวันนี้เรามาเล่นเอาชีวิตรอด Minecraft นะคะก็เอ้ยเกือบตก
เฮ้ย <laughs> เกือบตกแล้วเนี่ย
เกือบตก เกือบตก
อุ้ยไฟ
อุ้ยวันนี้อยู่กับใครคะ
อยู่หนึ่งสองศูนย์เก้าครับโห
อุ้ยคนดังคนเดิมอ่ะไม่เดิมสิ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยได้ยินเสียงหมาหอนไหม
อะไรหนูไม่ได้ยินเลยนะพี่
ใช่หรอโหทำไม
ไหนยังมีหมาหอนด้วยเหรอ
เออมันมีหมาหอนด้วยว่ะมันเป็นตอนกลางคืนได้ไงวะทำไมสร้างโลกมามันเป็นตอนกลางคืนวะ
เออ เออน่ากลัวพี่
เออน่ากลัวว่ะเฮ้ยทำอะไรดีวะนานาวันนี้จะมาทำอะไรกันดี
โอ้ ใช่ ทำอะไรดีนะอืมแบบว่า
ทำอะไรดีนะ
แบบว่าฮาโลวีนด้วยใช่ไหมช่วงนี้ฮาโลวีน
ตัดไม้สร้างบ้าน <laughs> เออมันวันฮาโลวีนนี่หว่าเฮ้ย
<laughs> แต่มันเลยมาสองวันแล้วนะพี่
ใช่เหรอ
<laughs> ฮาโลวีน
สายนิดนึงไม่เป็นไรหรอกบ้าง
เออ
เออโอ้โห มายคราฟมันจะมีอะไรแปลกๆไหมว่านานาวันฮาโลวีน
อย่างแรกคือหมวกพี่ไงแปลก
เออว่ะทำไมนานาไม่มีอ่ะ
ทำไมหนูไม่มีอ่ะ
วายวายวายไม่ได้ซื้อหรือเปล่าไม่ได้ซื้อหมวกหรือเปล่า
<laughs> เอ๋ย
เฮ้ย
อย่าให้มีนะเฮ้ยเสียงเสียงอะไรอ่ะอ๋อเสียงชักดาบ
โอ้ยเสียงชักดาบ เสียงชักดาบอ๋อตกใจหมดเลยนึกว่าใครชักดาบเพิบเพิบ
<laughs> เสียงโคตรเท่
จริง
เสียงชักดาบ
หือ เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
เสียงใครตีอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะรู้รู้รู้ไหม
ใช่หรอ
ไม่แต่ใครชักดาบตลอดเวลาเลยวะ
เพิบเอ็งเผยชักดาบหรือเปล่า
เออหนูเองมั้ง
มันมีวิญญาณให้เก็บด้วยอ่ะวันฮาโลวีนอ่ะเฟี้ยวว่าเฟี้ยวเฮ้ย
เฮ้ย พี่
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะมันคือหมวกผีกระสือเหรอมันคือตัวอะไรวะเฮ้ยมันมัน
หมวกเดียว หมวกเดียวกับพี่เลยนะ
ใช่หรอมันมันไปทางเนี้ยลองตามมันไปปะไปไหนแล้วอ่ะเอาไปไหนแล้ววะมันมันมันไม่มีแล้วอ่ะ
มันอยู่ไหนอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ
เอาทุกคนมันหายไปแล้วว่ะเฮ้ย
ตาฝาดเหรอ
เออเล่น Minecraft ตอนตีสามเหรอวะวันเนี้ยเอ้ยตีสามอีกแล้ว <laughs> ตีสามเออมันไปไหนแล้ววะทุกคนเพิบเพิบเพิบ
เออไปไหนแล้ว
หือ นี่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตต่อเฮ้ยวันฮาโลวีนวันฮาโลไวฮาโลโวฮาโลเว
เอ๊ะ ทำทำอะไรดีพี่ฮาโลวีนทั้งที
ทำสร้างบ้านกันไหมสร้างบ้านเป็นแบบบ้านบ้านร้างไหมสร้างบ้านร้างเอ๊ะ
โอ้ได้เลย มาเรามาช่วยกันสร้างบ้านร้าง
สร้างบ้านธีมบ้านร้าง จัดไปนานาหาที่ก่อนเลย ตรงไหนดีนะตรงไหนดีนะอุ้ยมีเลเวลเต็มเต็มเลยวะ
อืม อืม
เพิ่ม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 โอ้ตรงนี้มีลามีม้า
ตรงไหนดีอ่ะ
เอาตรงที่มันน่ากลัวน่ากลัวไปเลยไหมแบบจะได้แบบ
โอ้ตรงนี้เลยพี่น่ากลัวดีจัง
เออเดี๋ยวในป่าใหญ่เหรอทุกคนในป่าใหญ่เพิ่ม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 อุ้ยเดี๋ยวนะในป่าใหญ่เหรอวะทุกคนถ้าเกิดเห็นอะไรแบบแปลกๆในคลิปก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมเพราะว่าฮาโลวีนฮาลาใจเพิ่มเพิ่มหือชึบชึบชึบ
จริง อย่างเช่นหมวกเมื่อกี้ไง
เออจริงอุ้ยทำไมหมูมันแบบเยอะจังวะหมูโคตรเยอะเลยอะ
นี่
ชิงชิงชิง
เราต้องกินกันแล้ววันนี้
ต้องฆ่าหมูหมูกระทะทุกคนกินหมูกระทะกันดีกว่า
ใช่ เอ๊ะ
ครับ
พี่
หืม
ก่อนหน้านี้เหมือนจะเหมือนจะเช้าแล้วไหมอ่ะ
ใช่เหรอ
หมายถึงว่าแบบเหมือนแบบใกล้จะเช้าอ่ะ
แต่ทำไมมันยังมืดอยู่เลยเนาะ
<laughs>
เฮ้ยมันทำไมมันไม่ไม่ขยับอะไรเลยวะ
เออ
พระจงพระจันทร์อะไรเงี้ย
เออว่ะ
หรือว่ามันเป็นศุกร์ที่สิบสามอืม
เฮ้ย
เกี่ยวอะไรวะ
ไม่น่าใช่นะ
<laughs> โอ้โหเชิบเชิบเหมือนเห็นถ้ำแถวนี้นะเห็นถ้ำแถวนี้นะ เอออยู่ไหนวะนี่ไงโอ้ถ้ำเนี่ยถ้ำถ้ำเนี่ยตรงนี้เลย
ไหน ป่าไหนเนี่ย โอ้โอ้นี่เลยสตัน
<laughs> ถ้ำเออทำไมมันไม่เจอแบบทำเลดีๆเลยวะอุ้ยตรงมันมี
โอ้ย ใครปักท็อตอ่ะ
ใช่หรออ๋อพี่พี่เองตรงนั้นอ่ะ
อ๋ออ๋อตกใจตกใจหมดเลย
เฮ้ยแต่ตรงนี้มันมีบ้านอะไรไม่รู้อ่ะลองไปดูไหม
ไหน
เนี่ยมันเป็นเหมือนบ้านคนเลยอ่ะเห็นปะเนี่ยตรงนู้นอ่ะตรงนู้นอ่ะ
ไหนบ้านไหนบ้าน โอ้อะไรอ่ะ
เออมันคืออะไรวะชึบมันคือบ้านหึมันคืออะไร
อ๋อ บ้านแม่มดว่ะพี่แม่มดพ่อมดเออหนูเคยเห็นอยู่นะไม่รู้อ่ะต้องเข้าไปดู
ใช่หรอ มันจะฆ่าเราปะ ใช่หรอ เข้าไปดูเข้าไปดูเข้าไปดูโหแล้วแบบน้ำเต็มทำไงวะ
มันจะมีอยู่สองแบบอะพี่
เว้ยได้ไง
เออ
เฮ้ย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 ตัวตัวตัวอะไรวะ
ตัวอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือตัวอะไรมันเป็นหน้าขาวๆอ่ะ
อะไรอะไรหน้าขาว
เดี๋ยวนะอุ้ยแล้วหมาหอนในชีวิตจริงด้วยอ่ะไปไหนแล้ววะเนี่ยมันยิงธนูมาจากข้างบนเนี้ยเห็นปะรอยธนูอ่ะ
ๆไหนเอ้ยหนูเห็นแต่รอยธนู
ไม่รู้มัน หน้ามันขึ้นมาจากข้างบนนู้นน่ะแต่มันไปไหนแล้วไม่รู้สิ
หน้าขาวๆเหรอไม่คุ้นเลยแฮะ
เออไปไหนแล้ววะเดี๋ยวลองเข้าไปในบ้านนี้แล้วกันนะทุกคน ชึบชึบชึบเฮ้ยใครยิงธนูอีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ใครยิงอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวนะออกไปดูให้
ลองลงไปดูซิลองลงไปดูซิอุ้ยแม่มดอุ้ยแม่มด
ใครอ่ะ
พี่ฆ่าแม่มด
เฮ้ยพี่
อะไรวะมันคืออะไร
หนูไม่เห็นตัวอะไรเลยแต่ว่าเดี๋ยวพี่หนูออกไปดูเนี่ยมีใครยิงเอ้ย
ใช่หรออะไรเกิดอะไรขึ้นในการประเทศไทย
อะไรอ่ะ อ๋อพี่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 
อะไรอ่ะ
นี่ดูดิเห็นไหม
เฮ้ย มันคือตัวอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายเออ
อุ้ย นั่นมันคือตัวนั้นคือตัวนั้นไอจากจากจากโอ้ยพี่หนูขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาขึ้นมา จากไหนจากไหนจากไหนอ่ะ
เดี๋ยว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 ทำก่อนทำก่อนเข้าไปก่อน
ฮึบโอเค เข้ามาแอบในบ้านเข้ามาแอบในบ้านโอเคปิดปิดบ้านนี่นะ
โอเคโอเคโอเค
<laughs> ขังนะนะเฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันทุบมันทุบฮึบฮึบโอเคโหดูหน้าหน้ามันน่ากลัวมากเลยว่ะ
จากอันนั้นพี่ อืมชิบหาย อืมชิบหาย
เฮ้ย ส่องกระจกดูมัน
พี่พี่กลัวพี่มันน่ากลัว
ว่าไง เลยรอดไหมเนี่ย
มันมาจากอะไรแบบดอแบบดอใน Roblox
แบบดอใน Roblox เหรอ
พี่
เฮ้ยแต่ไม่เคยเล่นนะสินี่ไงเฮ้ย เฮ้ยนี่ไง
ผีผีนี่มันชื่อแจ็ค
แจ็คเหรอแจ็คแป๊บโฮหรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวมันคนละแจ็ค
และ อ๋อฮึบ ฮึบฮึบแล้วเราจะหนีจากมันยังไงอ่ะเราอยู่ในบ้านเนี้ยมันอยู่ข้างนอกอ่ะ
นั่นสิ
ทำไงดีอ่ะ
ออกไปโดนแน่เลยพี่
เรามีวิธีไหมนานา
ทำไงเดี๋ยว
ทำไงดีอ่ะ
เสียงอะไรเฮ้ยใครทุบอ๋อพี่ <laughs> ตกใจ
วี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  มันไปไหนแล้วอ่ะมันตรงก็มี
ตกใจ
redstone torch ใครด้วยอ่ะมันมีอยู่แล้วปะหรือเอ้ยมันเป็นทางเลยอ่ะใช่ปะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเป็นทางเลยอ่ะโอ้โห
เออ ต้องตามไปใช่ไหมไปไปไป
ตามตามเลย lady first lady first
พี่รอ รอหนูด้วยรอหนูด้วย
ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วอ่ะอ๋ออ๋อตกน้ำเหรอตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปเลยนานา
นี่นี่นี่ เออ ไปไปไป <laughs>
เฮึบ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 
เดี๋ยวทำไมต้อง lady first
lady first เฮ้ยมันมันมันไปทางไหนเนี่ยมันเป็นเข้าไปในป่าเหรอ
ทางนี้ทางนี้
โอเคนี่พี่อยู่ข้างบนต้นไม้เลยเฮึบ
โห โอ้โหพี่
เชื้อเออหือ
ยาวเลย
เออยาวจริงว่ะยาวจริงว่ะเหมือนรถไฟเลยอ่ะวัดรถไฟ เฮึบ เฮึบ
ไปไหนเนี่ยอ๋อ
ยังไม่สุดทางอีกเหรอ อะไร
ระวัง
คืออะไรคืออะไร
ไม่บอก
เฮึบเฮึบเฮึบอ้าวไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอ้าหายไปไหนแล้วอะ
เอ้าไม่เห็นมีอะไรเลยนะนา
เอ้าหรือตาฝาดวะ
อะไรวะเนี่ยตาฝาดหรือเปล่าว้ายโอ้ย
โอ้โห
เฮ้ยตัวอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคือตัวอะไรอ่ะเดี๋ยว
อันนั้นพี่ตัวเอ่อแอมบูชปะเออใช่แอมบูช
ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเขียวๆอ่ะ
โอ้โหมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว
ใช่หรอใช่หรอใช่หรอ
เออ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมันตามมาอยู่แบบว่าทุกคนเพราะมันมันหายไปไหนแล้วอ่ะโหเมื่อกี้ตกใจจริงมันจะมันก็พุ่งมาพี่อยู่ข้างบนอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย
แล้วนี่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 ตามตามนี่อยู่อยู่ข้างหลังเออ
ฮะ โอ้ตกใจหมดเลย
ตกใจหมดเลย
นี่ไงอันนี้ก็บ้านแม่มด
ครับ บ้านแม่มด ครับโอเค เราฆ่าแม่มดได้ไหม เฮ้ย
เออ ได้มั้ง
เราจะได้ของมันไหมอ่ะ ครับครับนี่ไง ครับอืมอุ้ยโดนแม่มดเสกให้ตาบอด
เออ
เออ
โอ้ยพี่
ว่าไง
มันก็มันมันก็ไม่มีตัวอะไรนะนอกบ้านเราเนี่ย
ใช่หรอ
ก็แล้วทำไมตรงนี้มันขาดวะ
อ๋อพี่ทุบเองตรงเนี้ยตรงเนี้ยพี่ทุบเอง
เอ๊ะ อ๋อตกใจโอ้โหพี่ทำหนู
ใช่ โอ้โห
<chuckles> หลอนหมดแล้วเนี่ย
นี่เหมือนเดิมละว้ายอะไรวะ คืออะไรคืออะไรวะ
อะไรอ่ะ
มันแผ่นดินมันไหวเหรอ
แผ่นดินไหวเหรอ
หรือว่าแม่มดมันโกรธวะพี่ไปฆ่าแม่มดเมื่อกี้เนี่ยเกี่ยวปะ
เออว่ะ
วายโอ้ยตกใจเฮ้ย
เฮ้ยแผ่นดินไหว โอ้น่ากลัวมากพี่เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอะไรตามมาไม่รู้นะนะ
อะไร
หน้าเขียวๆมันเป็นหน้าเขียว
แอมบูธหรือเปล่า
ๆไม่รู้จักอ่ะเฮ้ยตรงนี้คือ
หน้า หน้าเหมือนเดิมไหม
หน้าเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวนะนี่มีนก
นี่อะไรอ่ะ
นกกาไก่ด้วยทุกคนเฮ้ย
นี่
อะไรวะ
อะไร
ไม่รู้ตาฝาดหรือเปล่าอ่ะในป่านะลองไปดูดิ
ในป่าเหรอ
คือตัวอะไรไม่รู้อ่ะใช่เหมือนตาฝาดมั้ง มีตัวอะไรปะ
โอ้โห
คืออะไรมันคือตัวอะไรอ่ะเอามันหายไปแล้วอ่ะ
โอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ้ยอุ้ย
โคตรน่ากลัวเลยเมื่อกี้
มันมันเป็นป่ามันเป็นป่าหลอนมั้งว่าป่าหลอนผีสิงปะเนี่ย
มันโคตรน่ากลัวเลยอะเมื่อกี้
เออเราจะไปไหนกันต่อดีอ่ะมันไม่เช้าสักทีวะเนาะประเด็นอ่ะ
อ๋อ
หืม
อ๋อเมื่อกี้เหมือนจะเช้าแล้วนะแบบว่ากำลังจะเช้าแล้วก็แบบว่า
ใช่หรอเออ ไม่เหมือนจะเช้ามันก็มืดอยู่ดีเนาะ
อะไรเนี่ยไม่มีตอนกลางวันเหรอ
เออ โห วันฮาโลวีนโดนคำสาปฮาโลวีนมาทุกคน
โอ้โห น่ากลัวเกินไปแล้ว
เออคำสาปฮาโลวีนว่ะ พี่มีดอกไม้นี้ได้ไงวะเนี่ยดอกไม้เรืองแสง
เอาไงต่อพี่อื้อหือ
เชบเชบ เอาไงต่อดีอะเรายังไม่สร้างบ้านเลย
บ้านของเราสำเร็จไหมเนี่ย <chuckles>
เออเราสร้างบ้านกันไหมเฮ้ย
โอ้โอ้ยโทษทีโทษ
เออนึกว่าใครตีตกใจหมดเลยทุกคนเราไปสร้างบ้านริมภูเขาตรงนั้นไหม
อ่ะ โอ้ตรงนั้นสวยไปเลย
ใช่สวยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปดูกัน
แหม
ครับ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 
ระวังเจอผีนะพี่
โอ้โห ผีไม่มัวอะ
เอ้
อ่าโอเคเราขึ้นไปข้างบนกันแล้วทุกคน
ย
ชึบชึบชึบอันนี้ผมแต่งตัวเป็นชุดล่าท้าผีด้วยนะเนี่ยมันคือชุดล่าท้าผีอะเนี่ย
ชุดล่าท้าผี
ใช่มันคือชุดล่าท้าผี ฮึบฮึบฮึบ
หน่วยหน่วยล่าผี
เออใช่ใช่ใช่โหแต่มันมีแต่หมูเต็มเลยว่ะทำไมแบบนี้มีแต่หมูวะ มาตรงนู้นก็เจอหมูเยอะแยะไปหมดเลยใครยิงอะไรอีกแล้วอ่ะ
เออ โอ้
ฮะมันคือตัวอะไรอ่ะ ไข่มุกเหรอ
<chuckles> เอ้ยทำไมหน้าตาเดี๋ยวทำไมหน้าตาเป็นอย่างงี้วะพี่ <chuckles> เมื่อกี้มันชื่อ
เฮ้ย มันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ย ฮึบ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 อะไรอะมันทำอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะอะไรสีม่วงๆอะพี่
ไม่รู้อะไม่รู้อะพี่แอบมันอยู่พี่แอบมันอยู่เฮ้ยเฮ้ย black hole black hole มันคือหลุมดำมันคือหลุมดำ
คือ อะไรอะ เฮ้ย ระวังระวังระวัง
โอ้ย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 โดนดูดโดนดูด
โอ้ยโอ้ย
อ่าอ่า
<chuckles> พี่ตายไหม
โอ้ย ไม่ยังยังไม่ตายยังไม่ตายโอ้โหอุ้ยน่าจะตายแล้วช็อตนี้เออหือ
โอ้ โอ้ดูจะตายแต่เออ
เออหือเออหือ เออ
เฮ้ยพี่เมื่อกี้เห็นชื่อปะ
เฮ้ย เออชื่อค่ะเฮ้ย ชื่อมันชื่อ
พี่เห็นชื่อใช่ไหม
ดีดีดีปลากระป๋องเฮ้ย
ชื่อคุ้นคุ้น <chuckles> ชื่อคุ้นคุ้นอ่ะเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โหมันคือตัวมันเหมือนชานมไข่มุกเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ
โอ้ยโด้นโดนอีกแล้วโอ
ยโอ้ ย black hole
้ ย
เฮ้ยขี่ม้าขี่ม้าได้ไหมโอ้ไม่ได้ด้วย
โอ
ปึ๊บ้ปึ๊บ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 เออ
ยเจ็บ
เห็นชื่ออะไรเฮ้ย
เอ้า เนี่ย ชื่อมันเปลี่ยนเนี่ย
เออว่ะเอ๊ะ
เห็นชื่ออะไร
ไม่เนียนนะเราเนี่ยเอ๊ะ
ก่อนหน้านี้เห็นชื่อดีปลาปะปลาดีปลากระป๋อง
ดีปลากระป๋อง <laughs> ดีปลากระป๋อง ใครวะ
ใครวะ
ไม่รู้ว่าดิดีปลากระป๋องอ่ะเราไป search ดูอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เราชื่อผี
เราชื่อผี
ผีอะไรชื่อผีวะ
เออผีอะไรมันชื่อผีวะทุกคน
เออโอ้เพิ่งเห็นตกใจหมด
ผีชื่อผี
คือไม่ใช่ชื่ออ่านดี อ๋อรัชไง
คือไม่ใช่ชื่ออ่านดิ อื มมันคือตัวในดอใช่ไหม
อ๋อเราคือผี
เออ
ทำไมหนูไม่อ่านเราชื่อผีวะ
เอาเออว่ะเออว่ะเนาะ
เออ
โอ้ยใครคอละครัง
เออ อ๋อนี่พี่ได้ล่างเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่หนูเห็นชื่อดีซีโร่จริงๆนะ
แอบ จริงพี่ก็เห็นเหมือนกันว่าตอนตายอ่ะใช่ปะ
เออ
นั่น หรือว่าผีชื่อดีซีโร่ดีซีโร่ตายแล้วไปเกิดมาเป็นผี
สามสามตัวเลยหรือเปล่า
เออ
<laughs> อยากหลอน
เฮ้ย โอ้โหใครอ่ะเอ้าแจ็ค
ใครอ่ะเอ้าเปลี่ยนชื่ออีกอ๋ออันนี้แจ็ค
เอ้า โหหลายเหลี่ยมนะ
ตัวนี้แจ็คพี่เออหลายเหลี่ยมจริง
โห แต่หน้ามันตลกอยู่นะตัวเนี้ย
โอ้ยแต่แต่ในเกมมันน่ากลัวนะพี่แบบเปิดตู้แล้วมันมันแห่ออกมา
ดูดิ ใช่หรอ สวัสดีครับโอ้โหแจ็คแป๊บโฮ
แจ็คแบบ อืมคนละแจ็ค
<laughs> เออดีเนาะผีเล่นมุกด้วย
อืม
ตลกจังเลยอ่ะ
เหนื่อยเนาะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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 
วาย
อ๋อฮ่าฮ่า
นี่ไงนี่ไงแอบผีปีศาจวาย
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหโอ้โห
มันไม่ให้แอบเลยพี่มันโกรธแล้วว่า
แบ็คโฮ
มันโกรธแล้วอ่ะ
โอ้ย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 ผีโกรธแจ็คแป๊บโฮโกรธทุกคนเอาเกิดในลาวาด้วยประเด็นอ่ะ โอ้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 ย
โดนฆ่าเลยแจ็คแป๊บโฮ
<laughs> ฆ่าโดยแจ็คแป๊บโฮ
อะไรอ่ะ
โห ชึบชึบบ้านเราก็ไม่เสร็จแล้วนะ อี พี เนี้ยทำไมเนี่ย
เออ
เออ
ปล่อยบ้านไปเถอะพี่เอาจริง
ปล่อยบ้านเออจริงจริงจริง
ปล่อยบ้านไปเถอะเอาไงกันต่อดี
ชึบ เอาไงต่อดีอ่ะ
ไปกันเลยไหม
อืมไปกันเลยก็ได้มั้ง
เออผีคงไม่กลัวแล้วแหละแอ
ผีมันแบบผีปลากระป๋องอ่ะ <laughs> ผีปลากระป๋อง
เออผีปลากระป๋องคงเหนื่อยแล้วแหละวันเนี้ย
<laughs>
ปล่อยให้เขาพักเนาะหมดฮาโลวีนแล้วเนาะปล่อยให้เขาพักไป
เออ จริงหมดฮาโลวีนละเออ
<laughs> โอเคปิดคลิปกันดีกว่า
Let's go
โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะคะ อ่าฮะปิดคลิปยังไงวะ
ก็ ขอบคุณกันมากนะครับคุณคิดเลยไม่ได้อ่านคลิปนานแล้ว เออ อ่ะแล้วให้นานาปิดแล้วกันนี่ไงโยนขี้
โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
<laughs>
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
เฮ้ย
กดซับ
ซับซับซับหมูกอกรอบซิ่ง
มัน มันมันมัน มัน
เฮ้ย
มัน มันยังมาอีก
นี่ไง
กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง โฟร์ อาร์ ซี แล้วก็ หนึ่งสองศูนย์เก้า นะคะทุกคน
เออขอบคุณครับ
เออไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน
เฮ้ยมันเผาป่า
บ๊ายบุย บ๊ายบุย
บ้าบุยบ้าบุย